สวัสดีครับอยู่กับช่องของลุงทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ลุงทิดได้ ของมาจอด ลานคอนเสิร์ตเรียบร้อยแล้วบ้านต่อ นี่ครับรถก็เอาจอดไว้ข้างนอก เพราะว่าเอาของมาในมันก็ คับแคบเนาะครับเนาะก็เลยจอดกลางถนน ครับ ไปจอดอยู่ที่ว่าทีมงานขนของเขามาเอาเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้มาฮอดงาน เรียบร้อยแล้วครับ ก็ที่แรกก็ว่าสิแล่นไปลวงไปอาบน้ำไปก็ย่านมันค่ำนะครับผมก็เลยลวงเขามางานเลยเนาะครับเนาะ เลยบ่ได้เข้าบ้านพักนะครับเพราะว่า มันก็อันนี้ก็บ่าย มันก็บ่าย 2แล้ววันเถาะเลยบ่แวะเข้าไปนะครับ เลยลวงมากอะอยู่พี่ก็มีน้ำอาบ น้ำก็ หลายห้องวันเถาะหลายห้องก็เลยมาอาบพาทีมงานมาอาบอยู่ที่เลยนะครับเนาะไปเบิ่งครับ เบิ่งครับเนาะ เนี่ยครับทีม งานของอาจารย์สันเพิ่นก็ได้ตั้งเวที เรียบร้อยเบิดละวันต่อเดี๋ยวนี้ เพิ่นได้เพราะว่าเพิ่นกับ หลังจาก ตั้งแต่มื้อฝนตกพุ่นครับเพิ่นก็บ่ได้เมื่อบ้านแม่นบ่ บ่ได้เมื่อบ้านเลยแม่นบ่
ครับพอดีกลับมาที่
โอ้มาพักอยู่ไส พักอยู่พี่เลยโอ้นะครับหลังจากแต่มื้อฝนตกตั้งแต่พุ่นครับ แต่วันที่เท่าไหร่24บ่24หรือ25ตั้งแต่ฝนตกอยู่ บางเสาธงครับเพิ่นก็ งานก็ถูกเลื่อนไปเพิ่นก็ได้มาพักอยู่พี่บ่ได้กลับบ้านนะครับ ก็มาพักถ่าอยู่พี่เพราะว่า อยู่ตั้งบุญก็เป็นหน่วย6นะครับหน่วย6เนาะครับเนาะ หน่วย6เพิ่นก็ได้อันนี้ให้ว่าเนาะ
โอ้ยเอาไม่
ครับ นี่ครับทีมงานเพิ่น เวทีเพิ่นก็กางแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วครับพร้อม นะครับเนาะใส่ป้ายไฟแล้วก็
มัน
เอาอันนั้นขึ้นเรียบร้อยแล้วว่าเนาะยัง แต่ อันนี้ครับยังไฟอันจอ LED เนาะครับเนาะ
กลับมาหาเด้อ
ย่างไปเบิ่งข้างหน้าเพิ่นมีอิหยังแหน่เนาะครับเนาะ อู้แดดครับแดดแฮงอีหลี นี่ครับ เพราะว่า เพิ่นก็ได้กางหยังเรียบร้อยโอ้จอเพิ่นก็มากันเนาะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์หนุ่มมาวันเถาะทั้ง อาจารย์เหียน เพิ่นว่า ของเรามันสิแล่นเข้ามาบ่ทันนะครับ เพราะว่าเราแล่นเร็วบ่ได้เนาะครับเนาะก็เลย ฝากนำอาจารย์หนุ่มมานะจอเรา ครับฝากมาส่วนหนึ่งเราก็สิจังสิคอยเข้ามานำก้นเพราะว่า ลูกเราก็ไหนมาก่อนนะครับลูกเราในมาก่อนเนาะครับเนาะ นะครับ เวทีเพิ่นก็ตั้งเรียบร้อยแล้ว ตั้งเรียบร้อยรอเพราะ ก็รอตั้งแต่ ถึงเวลา check sound นะครับเนาะนี่ครับ นี่ทั้ง ด้าน สนามนะครับสนาม มหกรรมคอนเสิร์ตนะครับนี่ทางด้านทีมงานเดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังอาบน้ำกันนะครับ กำลังอาบน้ำอาบหยังกินข้าวกินน้ำกันวันต่อ นี่ครับ นะครับก็ได้นอนนะครับเนาะ
มึงกลับไปบีบยาล้างจานลงมันซักได้ที่กัน เอาโล่งโหลดเป็นอย่างยาล้างจาน
ครับทีมงานเนาะ ทางคุณก็บ่ฮู้ว่าอิหยังเพิ่นมาตากของอยู่ฝั่งทางพุ่นนะครับเนาะ มีเต็นท์มีหยังหลายๆหรือ อาจจะเป็นทีม ของโปรโมเตอร์ก็ได้นะครับเนาะนี่เพิ่นเอาเบียร์หยังลงนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเนาะ ยังคือได้ตากปะ มันเปียกบ่
อ๋อลงจากรถ
โอ้ลงจากรถซื่อๆโอ้
รถเขาแรง
ว่าแต่ว่าเอาตากแดด นะครับ ทีมงานเพิ่นก็ยัง เอาแขนไฟใส่ก็ได้ทดสอบว่า มันอันนี้แล้วก่อนเพิ่นจั่งสิได้ซักขึ้นนะครับ ต้องให้มันหุ่งเบิด ทุกเม็ดนะเพิ่นจั่งสิได้เอาขึ้นนะครับ นี่ครับ
งวดประจำวันที่หนึ่ง
ไส
งวดประจำวันที่หนึ่ง
<laughs> โอ้ เฮ็ดเลขหมายเลขพร้อมบ่ยัน มีหมายเลขพร้อมบ่
1 2 3 4 5
ใส่ตามหมายเลขว่าติ นะครับเอาไฟ ปลายแขน นะครับเนาะ เสียงวันวันนี่ก็อยู่อันนี้ทางด่วนเนาะครับเนาะ ทางด่วน มีเสียงแหน่จักหน่อยนะครับ ครับ เขียนไปตาม มันนี่นะครับเนาะเขียนไปตาม เอาที่เอาห่างก็แล้วแต่นะครับ แต่ความเหมาะสมสิงามบ่นะครับเนาะ ทางด้านอาจารย์ รถดีเพิ่นก็ได้ต่อสายฟืนสายไฟนะครับเนาะ ต่อสายไฟสายหยัง ต่อไปก็สิเป็นรถดีนะครับเป็นผู้คุมในหน่วยนี่นะครับเนาะต่อไป เพราะว่า มีเสียงก็อยู่กับอาจารย์หนุ่มคือเก่านะครับ เพียงแต่ว่า ต่อสายต่อหยัง ม่วนก็อาจารย์หนุ่มเพิ่นก็เฮ็ด เรียบเรียงเองเพิ่นเนาะครับเนาะ
ฟังเพลงที่ดี
ต้องงองูงองูเออนี่
นี่ก็โง่คือกันนะเด้อ
บ่ อ๋ออยู่คนละหม่อง <laughs>
ไปซื้อปลั๊กไฟมันก็บ่แม่น
อ๋อ
หามันใส่อยู่งานอยู่ใส่อยู่
ฮะ
มันใส่อยู่งาน
มื้อคืนบ่
แม่
ใส่อยู่
บอกก็มีเลย
ใส่
บอก ก็จะตู้บอกสายบอกก็มีเลย
แน่
ขนาดนั้นผมวิธีใส่ได้ตัวนั้นเสียหรอ
จักแล้วบ่จักคือกันแต่ว่าเพิ่นใส่อยู่เด้มื้อคืน
แต่ผมเก็บบอกมา
บ่มาบ่จัก
ผมมีแล้วบัด
มันเป็นสายแนวไหน
สายบอก นี่นี่นั่นอยู่หัวนั่นนี่บ่นั่น แบบตัวเสียบตรงหัวท้ายนี่ฟ้านั่นยังบอก
อ๋อสายไฟมันนั่น
แม่น
บ่เห็นแล้ว
โอ้ยังก็ใส่บ่ได้แล้ว แขนจะไปซื้อที่ รถบ่มี
บ่มีเอาบ่ใส่แล้วมันบ่มีเนาะเฮ็ดจังได
บ่มี
<laughs> อืม หรือเขาสิเอาถิ่มไว้นำหม้องใดหม้องอื่นก็บ่จัก เนี่ยครับ
ยังรถไปได้เนี่ย
เออแต่เขาต้องขนขึ้นเบิดนะ
เหรอให้ผมมีอยู่
เนี่ยครับ ทีมงานเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ได้เฮ็ด ต่อสายฟืนสายไฟครับ แล้วแต่เวียงแต่เว้นนะครับ การสละ ฝนตกบ่มื้อคืน
ลบอยู่ครับ
ตกแฮงอยู่บ่ ตกอยู่แม่นบ่
ลบก่อนดิ
นี่น้ำไหลเนาะ วังมาแถวสระบุรีบ่มีแห้งมันแห้ง
ลบช่วงกลาง
เออ ตกแห้งพุ่นละขึ้นมาแต่ปากซองพุ่นอุ้ยแห้งเป็นแห้ง เอาเนาะ จานสลา
นี่อยู่
ดีนอนใช่หรอ แขนจะไปซื้อแขนเลย เสียบไฟบ่ได้ไม่เสียบบ่ได้มันก็มีแต่แขนซื่อซื่อดิ
มันบ่มีเนาะสายเขาบ่มาเฮ็ดจั่งใด ครับลุงทิศก็ได้เก็บบรรยากาศเนาะครับเนาะมาฮอดงาน มาฮอดงานก็ลุงทิศได้เก็บบรรยากาศอยู่นี่ล่ะ เวทีนี่ครับเนาะเบิ่งทีมงาน อาจารย์สันเพิ่นก็ได้ เก็บ ตั้งครับเตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมความพร้อมเพราะว่าเพิ่นบ่ได้กลับบ้านเพิ่นก็มาท่าอยู่พี่ตั้งแต่พุ่นล่ะครับ ตั้งแต่มื้ออยู่บางเสาธงบ่ได้เล่นวันเนาะนี่ครับเนาะก็มาลากถ่าอยู่พี่เลยวันเนาะ นี่ครับลุงทิดก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกับลุงทิดใหม่เนาะครับเนาะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิด ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ